ผมว่าสิมา ฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์ครับ อยู่บ้านก็บ่มีอิหยังเฮ็ด
เอ้อ คันมาอยู่วัดก็ให้รู้จักพากัน รักษาศีล อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเด้อ ให้พากันรู้จักเฮ็ดจักสร้าง บ้านเมืองในบ้านในเมืองเพิ่นจั่งบ่ ว่าบ่ติ ไปพากันไปหากวาดใบไม้ใบไล้
บาด มันคือบ่ล่ะเฮาสิมาอยู่วัดนี่ บ่พอเมือกลับบ้านเฮาก็อยู่คือเก่าบัดนี้
คือดอก
กลับบ่เฮา
กลับส่วนตัวมาอยู่หยัง
ไปให้กลับนำบ่นี่ บ่คือว่ะ
สูสิไปไสซุมนี่
เมือบ้านแหล้ว บ่คือดอกมาอยู่จั่งซี้
สิมาให้
ไปตัวไปบอกกับอาจารย์โลดดิ
ไปไป
สูสิไปสูก็ไปตัว
กูไปก่อนเด้อคัน
กูบ่ไปนำสูดอก
ไปเฮา
ให้มาอยู่วัดจั่งซี้ก็บ่อยู่ อยู่หยัง
โอ้ซุมนี่ เดี๋ยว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  สูสิไปไส ให้กูไปนำแหน่
อ้าวมึงสิไปนำเฮ็ดหยังทีแรกมึงคือว่าสิอยู่นี่อยู่
กูอยู่บ่ได้วะกูบ่มีสู
เอ้าถ้าสิไปก็มาไปนำกัน มาไป
ไป แม่มันเลยนี่
<laughs>
กินน้ำเนี้ยเหรอกินน้ำเนี้ย อยากรอว่ะ เอาอยู่บ่น้ำ แจ๋ว
คมบ่
ครับ
มาตรฐาน
โอ้งามอยู่
เอ้ยมึงเอ้ยมึง
หาเฮ็ดไปทั่ว ตาเพื่อน เมื่อวาน เอ้ยสวยเราสิถิ่มมึงจักมืออยู่ดอก มึงเสือกูโหลดจ้า คำกูบอก
บ้า สวยมันหักกูตัว ทิมกูดอกเพื่อน
โอ้ยบักห่านี่แม่มึงก็มาเล่นหยังไกลกูมันสิเหงามือตายอะมาเอามาโอ้ย
ห่านี่แม่
โอ้คือเนาะเจ้า
โอ้ย
หัวใจ อ้ายคิดถึงเวท
ไปอย่าไปก่อนอย่าไปก่อน
เจ้า
อ้าย
นี่ล่ะจุดยืนของเฮา มันบ่คือดอกคันสิไปอยู่วัดนั่นน่ะ
แต่กูได้เว้ากับเพิ่นไว้แล้วดิ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ของของเฮา
เดี๋ยวโทรหาลูกพี่อยู่ข้างนึงก่อน ฮัลโหลครับลูกพี่ วางเนี่ยเนาะของนี่เนาะ อ๋อครับอยู่หม่องเก่านั่นแหละครับ อ๋อครับครับครับโอเคครับ
เป็นได
เฮ้ยคือเก่าหั่นละ หาข้าวหนึงเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาแล้ว
ใช้เงินกู
มื้ออื่นพุ่นล่ะครับอ้ายจั่งสิได้ครับ
แท้
แท้ครับผมบ่กล้าตั๋วอ้ายแน่นอนครับ
สู้รู้นะ
ครับ
มันสิเป็นจั่งใด
ลูกพี่เราคือโหดแท้วะ ก็รู้อยู่ตั่วเป็นจั่งใดแค่บ่เฮา ลอง ไป